นวลนางสุดแซ่บในวรรณคดีไทย เรื่องราวของวันทองหญิงงามแห่งเมืองสุพรรณบุรีที่ถูกตราหน้าว่าเป็นหญิงสองใจ หลังถูกพระพันวษาตัดสินให้เลือกอยู่กับขุนแผนหรือขุนช้าง ซึ่งเธอไม่สามารถเลือกได้ทำให้พระองค์โกรธและสั่งประหารชีวิตนาง วันทองไม่มีโอกาสแก้ต่างว่าตนเองผิดหรือถูก และที่ถูกเรียกว่าวันทองสองใจควรหรือไม่ ณ ที่นี้จึงขอโอกาสสุดท้ายเล่าความรักอันซับซ้อนที่นำไปสู่คำครหานี้ เพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมและให้สังคมรับรู้ความเป็นจริงในมุมมองของเธอ ณ เมืองสุพรรณบุรี กล่าวถึงครอบครัว3ครอบครัว คือ ครอบครัวของขุนไกรพลพ่าย รับราชการทหาร มีภรรยาชื่อนางทองประศรี มีลูกชายด้วยกันชื่อพลายแก้ว ครอบครัวของขุนศรีวิชัย เศรษฐีใหญ่ของเมืองสุพรรณบุรี รับราชการเป็นนายกองกรมช้างนอก ภรรยาชื่อนางเทพทอง มีลูกชายชื่อขุนช้าง ซึ่งหัวล้านมาแต่กำเนิด และครอบครัวของพันสอนโยธา เป็นพ่อค้า ภรรยาชื่อศรีประจัน มีลูกสาวรูปร่างหน้าตางดงามชื่อพิมพิลาไลย วันหนึ่ง สมเด็จพระพันวษามีความประสงค์จะล่าควายป่า จึงสั่งให้ขุนไกรปลูกพลับพลาและต้อนควายเตรียมไว้ แต่ควายป่าเหล่านั้นแตกตื่นไม่ยอมเข้าคอก ขุนไกรจึงใช้หอกแทงควายไปมากมาย ที่รอดชีวิตก็หนีเข้าป่าไป สมเด็จพระพันวษาโกรธมาก สั่งให้ประหารชีวิตขุนไกรเสีย นางทองประศรีรู้ข่าว รีบพาพลายแก้วหนีไปอยู่เมืองกาญจนบุรี ทางเมืองสุพรรณบุรีมีพวกโจรจันสอนขึ้นปล้นบ้านของขุนศรีวิชัย และฆ่าขุนศรีวิชัยตาย ส่วนพันสอนโยธาเดินทางไปค้าขายต่างเมือง พอกลับมาถึงบ้านก็เป็นไข้ป่าตาย เมื่อพลายแก้วอายุได้15 ปี ก็บวชเณรเรียนวิชาอยู่ที่วัดส้มใหญ่ แล้วย้ายไปเรียนต่อที่วัดป่าเลไล ต่อมาที่วัดป่าเลไลจัดให้มีเทศมหาชาติ เณรพลายแก้วเทศกันมัตสี ซึ่งนางพิมพิลาไลยเป็นเจ้าของกัณฑ์เทศ นางพิมพิลาไลยเลื่อมใสมากจนเปลื้องผ้าสบายบูชากัณฑ์เทศ ขุนช้างเห็นเช่นนั้นก็เปลื้องผ้าห่มของตนวางเคียงกับผ้าสบายของนางพิมพิลาไลย อธิษฐานขอให้ได้นางเป็นภรรยา ทำให้นางพิมพิลาไลยโกรธมาก ต่อมาเณรพายแก้วก็สึก แล้วให้นางทองประศรีมาสู่ขอนางพิมพิลาไลยและแต่งงานกัน ทางกรุงศรีอยุธยาได้ข่าวว่ากองทัพเชียงใหม่ตีได้เมืองเชียงทองซึ่งเป็นเมืองขึ้นของกรุงศรีอยุธยาสมเด็จพระพันวษาจึงถามหาเชื้อสายของขุนไกร ขุนช้างซึ่งเข้าไปรับราชการอยู่จึงเล่าเรื่องราวความเก่งกล้าสามารถของพลายแก้วเพื่อหวังจะพรากพลายแก้วให้ไปไกลจากนางพิมพิลาไลย สมเด็จพระพันวษาจึงให้ไปตามตัวมา แล้วแต่งตั้งให้เป็นแม่ทัพไปรบกับเมืองเชียงใหม่ และได้รับชัยชนะ นายบ้านแสนคำแหมนแห่งหมู่บ้านจอมทองเห็นว่าพลายแก้วกับพวกทหารไม่ได้เบียดเบียนให้ชาวบ้านเดือดร้อนจึงยกนางลาวทองลูกสาวของตนให้เป็นภรรยาของพลายแก้ว ส่วนนางพิมพิลาไลยเมื่อสามีไปทัพได้ไม่นานก็ป่วยหนักรักษาเท่าไหร่ก็ไม่หาย ขรัวตาจูวัดป่าเลไลแนะนำให้เปลี่ยนชื่อเป็นวันทองอาการไข้ก็หาย ขุนช้างทำอุบายนำหม้อใส่กระดูกไปให้นางศรีประจันกับนางวันทองดูว่าพลายแก้วตายแล้วและขู่ว่านางวันทองจะต้องถูกคุมตัวไว้เป็นม่ายหลวงตามกฎหมาย นางวันทองไม่เชื่อแต่นางศรีประจันคิดว่าจริงประกอบกับเห็นว่าขุนช้างเป็นเศรษฐีจึงบังคับให้นางวันทองแต่งงานกับขุนช้าง นางวันทองจำต้องตามใจแม่แต่นางไม่ยอมเข้าหอขณะนั้นพลายแก้วกลับมาถึงกรุงศรีอยุธยาและได้บรรดาศักดิ์เป็นขุนแผนแสนสถาน จากนั้นก็พานางลาวทองกลับสุพรรณบุรี นางวันทองเห็นขุนแผนพาภรรยาใหม่มาก็โกรธด่าทอโต้ตอบกับนางลาวทองและลืมตัวพูดก้าวร้าวขุนแผนทำให้ขุนแผนโมโหพานางลาวทองไปอยู่ที่กาญจนบุรี ส่วนนางวันทองก็ตกไปเป็นภรรยาของขุนช้างอย่างจำใจ ต่อมาขุนช้างและขุนแผนเข้าไปรับการอบรมในวังและได้เป็นมหาดเล็กเวรทั้งสองคนวันหนึ่งนางทองประศรีให้คนมาส่งข่าวว่านางลาวทองป่วยหนักขุนแผนจึงฝากเวรไว้กับขุนช้างแล้วไปดูอาการของนางลาวทองตอนเช้าสมเด็จพระพันวษาถามถึงขุนแผน ขุนช้างบอกว่าขุนแผนปีนกำแพงวังหนีไปหาภรรยา สมเด็จพระพันวษาโกรธตรัสให้ขุนแผนตระเวนด่านที่กาญจนบุรีห้ามเข้าเฝ้าและริบนางลาวทองเข้าเป็นม่ายหลวง ขุนแผนได้ทราบเรื่องก็โกรธขุนช้างคิดจะแก้แค้นแต่ยังมีกำลังไม่พอจึงออกตระเวนป่าโดยลำพังคิดจะหาอาวุธม้าและกุมารทองสำหรับป้องกันตัว ได้ตระเวนไปจนถึงถิ่นของหมื่นหานักเลงใหญ่ได้เข้าสมัครเข้าไปอยู่ด้วยเพราะหวังจะได้นางบัวคลี่ลูกสาวของหมื่นหาญได้ทำตัวนอบน้อมและตั้งใจทำงานเป็นอย่างดีจนเป็นที่รักใคร่ของหมื่นหาญถึงกับออกปากยกลูกสาวให้แต่งงานด้วย พอได้แต่งงานกับนางบัวคลี่แล้วขุนแผนก็ไม่ยอมทำงานร่วมกับหมื่นหาญทำให้หมื่นหาญโกรธคิดฆ่าขุนแผนเพราะขุนแผนอยู่ยงคงกระพันจึงให้บัวคลี่ใส่ยาพิษลงในอาหารให้ขุนแผนกิน แต่ผีพรายมาบอกให้รู้ตัวขุนแผนจึงทำอุบายเป็นไข้ไม่ยอมกินอาหารแล้วออกปากขอลูกจากบัวคลี่ นางไม่รู้ความหมายก็ออกปากยกลูกให้ขุนแผน พอกลางคืนขณะที่บัวคลี่นอนหลับขุนแผนก็ผ่าท้องนางแล้วนำลูกไปทำพิธี ตอนเช้าหมื่นหาญและภรรยารู้ว่าลูกสาวถูกผ่าท้องตายก็ติดตามขุนแผนไปแต่ก็สู้ขุนแผนไม่ได้ ขุนแผนเสกกุมารทองสำเร็จจึงออกเดินทางต่อไป แล้วไปหาช่างตีดาบหาเหล็กและเครื่องใช้ต่างๆเตรียมไว้เพื่อตั้งพิธีตีดาบจนสำเร็จ ดาบนี้ให้ชื่อว่าดาบฟ้าฝืนใช้เป็นอาวุธต่อไป หลังจากนั้นเดินทางไปหาม้าและได้พบคณะจัดซื้อม้าหลวงได้เห็นลูกม้าตัวหนึ่งมีลักษณะถูกต้องตามตำราก็ชอบใจได้ออกปากซื้อเจ้าหน้าที่ก็ขายให้ในราคาถูกขุนแผนจึงเสกหญ้าให้ม้ากินและนำมาฝึกจนเป็นม้าแสนรู้ให้ชื่อว่าม้าสีหมอก เมื่อได้กุมารทองดาบฟ้าฟื้นและม้าสีหมอกครบตามความตั้งใจแล้วก็เดินทางกลับบ้านคิดจะไปแก้แค้นขุนช้าง นางทองประศรีมารดาห้ามปรามก็ไม่ฟังได้เดินทางออกจากกาญจนบุรีไปยังสุพรรณบุรีขึ้นเรือนขุนช้างได้นางแก้วกิริยาลูกสาวพระยาสุโขทัยที่นำมาเป็นตัวจำนำไว้ในบ้านขุนช้างเป็นภรรยาแล้วพานางวันทองหนีออกจากบ้าน ขุนช้างตื่นได้ออกติดตามแต่ตามไม่ทันได้ไปทูลฟ้องสมเด็จพระพันวษาให้กองทัพออกติดตามขุนแผนขุนแผนไม่ยอมกลับได้ต่อสู้กับกองทัพทำให้ขุนเพชรขุนรามถึงแก่ความตาย กองทัพต้องถอยกลับกรุงขุนแผนจึงกลายเป็นกบฏต้องเที่ยวเร่ร่อนอยู่ในป่า จนนางวันทองตั้งท้องแก่ใกล้คลอดขุนแผนสงสารกลัวนางจะเป็นอันตรายจึงยอมเข้ามอบตัวกับพระพิจิตรพระพิจิตรได้ส่งตัวเข้าสู้คดีในกรุง ขุนแผนชนะคดีและได้นางวันทองคืนขุนแผนมีความคิดถึงนางลาวทองจึงได้ขอให้จมื่นศรีช่วยขอให้ขุนแผนถูกกริ้วและถูกจำคุกแก้วกิริยาจึงตามไปปรนนิบัติในคุก วันหนึ่งขณะที่นางวันทองมาเยี่ยมขุนแผนขุนช้างได้มาฉุดนางวันทองไป จนนางวันทองคลอดลูกให้ชื่อว่าพลายงามเมื่อขุนช้างรู้ว่าไม่ใช่ลูกของตัวเองจึงหลอกพาพลายงามไปฆ่าในป่า แต่ผีพรายของขุนแผนช่วยไว้นางวันทองบอกความจริงและได้ให้พลายงามเดินทางไปอยู่กับย่าทองประศรีที่กาญจนบุรี พลายงามอยู่กับย่าจนโตได้บวชเป็นเณรและเล่าเรียนวิชาความรู้เก่งกล้าเวทมนต์คาถาและการสงคราม เมื่อมีโอกาสขุนแผนได้ให้จมื่นศรีนำพลายงามเข้าถวายตัวเป็นมหาดเล็ก เมื่อมีศึกเชียงใหม่พลายงามได้อาสาออกรบและทูลขอประทานอภัยโทษให้พ่อเพื่อไปรบขุนแผนและนางลาวทองจึงพ้นโทษ ขณะที่เดินทางไปทำสงครามนั้นผ่านเมืองพิจิตรขุนแผนจึงแวะเยี่ยมพระพิจิตรเมื่อพลายงามได้พบนางศรีมาลาลูกสาวพระพิจิตรก็หลงรักจึงได้ลอบเข้าหานาง ขุนแผนจึงทำการมั่นหมายไว้เมื่อชนะศึกพระเจ้าเชียงใหม่ได้ส่งสร้อยทองและสร้อยฟ้ามาถวายพระพันวษาได้แต่งตั้งขุนแผนเป็นพระสุรินทลือชัยมไหสูรภักดีไปรั้งเมืองกาญจนบุรีและได้แต่งตั้งพลายงามเป็นจมื่นไวยวรนาถและประทานสร้อยฟ้าให้แก่พลายงามจากนั้นก็ทรงจัดงานแต่งงานให้กับพลายงาม ขณะที่ทำพิธีแต่งงานขุนช้างได้วิวาทกับพลายงามขุนช้างได้ทูลฟ้องพระพันวษาจึงโปรดให้มีการชำระความโดยการดำน้ำพิสูจน์ขุนช้างแพ้ความพระพันวษาโปรดให้ประหารชีวิตแต่พระไหวขอชีวิตไว้ ต่อมาพระไหวมีความคิดถึงแม่จึงไปรับนางวันทองมาอยู่ด้วยขุนช้างขอติดตามแต่พระไหวไม่ยอมขุนช้างจึงถวายฎีกา พระพันวษาจึงตรัสให้นางวันทองเลือกว่าจะอยู่กับใครนางมีความลังเลเลือกไม่ได้ว่าจะอยู่กับใคร พระพันวษาโกรธจึงรับสั่งให้ประหารชีวิต แม้พระไวยจะขออภัยโทษได้แล้วและรีบไประงับการประหารแต่ด้วยเคราะห์ของนางวันทองทำให้เพชฌฆาตประหารนางเสียก่อน วันทองสองใจ เป็นฉายาที่สังคมในอดีตตัดสินจากการที่เธอไม่สามารถเลือกสามีคนใดคนหนึ่งได้อย่างเด็ดขาด ภายใต้แรงกดดันทางสังคมและกฎหมาย แต่หากมองอย่างเข้าใจในบริบทและมิติของตัวละครนางวันทองเป็นหญิงที่น่าสงสารซึ่งชีวิตถูกผลักไสให้ต้องอยู่ท่ามกลางความรักความแค้นและการแย่งชิงของผู้ชายสองคนและถูกตัดสินโทษประหารชีวิตเพียงเพราะไม่ยอมเลือก ตามที่ผู้มีอำนาจสั่งซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงการกดทับสิทธิและเสรีภาพของผู้หญิงในสังคมยุคเก่า ชะตาชีวิตของนางวันทองคือโศกนาฏกรรมของหญิงสาวที่ถูกตีกรอบและตัดสินด้วยมุมมองของผู้ชายในสังคมปิตาธิปไตย เธอไม่ได้สองใจ แต่เป็นคนที่หัวใจเต็มไปด้วยความรักความผูกพันและความกดดัน จนหาทางออกให้กับชีวิตตัวเองไม่ได้ การตายของวันทองจึงเป็นการเสียสละชีวิตเพื่อจบความขัดแย้งทั้งหมด และกลายเป็นสัญลักษณ์ของการถูกกดทับของสตรีในวรรณคดีไทยมาจนถึงทุกวันนี้ เอาละสิคะ อยากจะเรียกว่านางวันทองเป็นหนึ่งในนางแซบได้หรือไม่ ฝากไว้นะคะ สวัสดีค่ะ โปรดได้รับคำขอบคุณเป็นอย่างมากสำหรับทุกๆการรับชมนะคะ